สวัสดีนะคะท่านผู้ฟังทุกคนนะคะวันนี้จะมาพูดถึง การสร้างความสุขนะคะทุกๆคนมนุษย์ทุกคนเนี่ยนะคะต้องการความสุขแล้วก็หลีกเลี่ยงความทุกข์ทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงการสร้างความสุขนะคะทุกๆเช้านะคะให้เราพูดกับตัวเองทุกเช้าและก่อนนอนหน้ากระจกทุกวันนะคะ ฉันมีความสุขทุกวัน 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 ฉันโชคดีในหลายๆเรื่อง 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 ฉันทำอะไรมีความมั่นใจ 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 ฉันประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย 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 ฉันโชคดีหาเงินหลักพันหลักหมื่น หลักแสนหลักล้านบาทได้ง่ายง่ายในทุกวัน ฉันโชคดีหาเงินหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านบาทได้ง่ายง่ายในทุกๆวัน ฉันทำอะไรราบรื่นง่ายดายไปหมด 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 ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันภูมิใจในตนเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตฉันทุกวัน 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 ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ